หนึ่งสองสามกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง ขอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอปันตักหุนหัน ทอฐานเข้ามารอง ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูกวักไกว บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ยังไม่เสร็จลูก ยังไม่เสร็จลูก พอพานวางตั้งแล้วลูก เร็วใกล้จะเสร็จแล้ว ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอสลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่งตั้งใจเรียนหน่อย <laughs> ตั้งใจเรียนอีกนิดนึง จะเสร็จแล้วอ่ะสอเสือดาวคะนอง สอเสือดาวคะนองนะลูก หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตา โต โอเค จบแล้วหมวดภาษาไทยค่ะ อืม
วันนี้ไม่ค่อยตั้งใจ
<laughs> ไม่เอ่อสอนไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้รอบที่สอง เขาก็จะแบบนี่ละ
อ๋อ
เริ่มจะเบื่อละ
อืม เออ
ก็จะจะเป็นอีกหมวดหนึ่งละ เพราะว่าแม่สอนไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้รอบที่สองไง
อืม
รอบรอบแรกจะตั้งใจ
อืมอ่อนแม่
จ้าจ้าจ้า